การผ่าคลอดหรือ Cesarean Section คือการคลอดด้วยการผ่าตัดแทนการคลอดแบบธรรมชาติทางช่องคลอด ในกรณีที่การคลอดธรรมชาติอาจมีความเสี่ยงต่อแม่และเด็ก ยกตัวอย่างจากที่ได้ยินกันบ่อยๆคือ เด็กไม่กลับหัว ครรภ์แฝด เชิงกรานแคบ และอีกหลายๆปัจจัย ซึ่งจะผ่าคลอดทั้งทีก็อยากรู้กันใช่ไหมคะ ว่าคุณหมอจะทำอะไรกับหน้าท้องเราบ้าง หลังจากที่เตรียมคลอดกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณหมอจะเริ่มลงมีดที่ผิวหนังชั้นนอกสุด โดยวิธีลงมีดแต่ละแบบก็จะนำไปสู่แผลผ่าตัดแต่ละแบบ คือแนวตั้งและแนวขวาง อย่างน้อย 12-15 เซนติเมตร ต่อด้วยชั้นผิวหนังแต่ละชั้นจนเห็นมดลูก ต่อจากนี้คุณหมออาจมีการพิจารณาให้ใช้ forceps แยกกระเพาะปัสสาวะออกจากมดลูก หรือ bladder flap ในบางกรณี หลังจากนั้นจึงเริ่มการลงมีดและขยายแผลที่ผนังมดลูก พอผ่าตัดเปิดหน้าท้องเรียบร้อย ก็จะเริ่มทำคลอดทารกออกมา และเมื่อเด็กออกมาอย่างปลอดภัย ก็จะทำการตัดสายสะดือ ต่อด้วยการคลอดรก หลังจากนั้นคุณหมอจะมีการให้ยาเพื่อป้องกันการตกเลือดหลังคลอด และอาจมีการนวดมดลูกร่วมด้วย จากนั้นจะทำการเย็บซ่อมแซมแผลมดลูก และเย็บปิดผนังช่องท้องเป็นอันเสร็จสิ้น สุดท้ายนี้ไม่ว่าจะเป็นการคลอดบุตรแบบไหน สิ่งสำคัญคือการฝากท้องกับคุณหมอ และปรึกษาคุณหมอเพื่อรับคำแนะนำที่เหมาะสมกันด้วยนะคะ